มาดูกรณีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินสปก.ที่มีการไปพบหมุดปริศนา
ค่ะ
ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มีข้อพิพาทกันว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นของใครกันแน่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมฮะที่
อืม เมื่อวานนี้
ใช่ที่มีการออกมาแถลงกันนู่นนี่เยอะแยะมากมายแต่ล่าสุดนายชัยวัฒน์ออกมาบอกเลยฮะว่าไม่เชื่อวันแมปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นยังคงย้ำว่าเป็นพื้นที่อุทยานด้วยและเตรียมที่จะเข้าพบนายกเพื่อชี้แจงถึงเรื่องนี้ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับทางคณะกรรมการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนะฮะก็มีการเชิญกว่า สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาชี้แจงถึงเรื่องที่มีการไปพบหมุดสปก.รุกเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งกรมแผนที่ทหารครับก็เลยมีการนำวันแมปตัวนี้เนี่ยที่มีการชี้แจงกับนายกก่อนหน้านี้เอาเข้ามาชี้แจงในที่ประชุมแบบทีละแผ่นเลยคุณผู้ชมครับว่าพื้นที่ดังกล่าวที่ถูกพูดถึงกันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจากข้อมูลไม่ได้มีการรุกเข้าไปในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และบริเวณดังกล่าวตรงนั้นเองนะเป็นเขตพื้นที่ของสปก.แต่ไม่เข้าคุณสมบัติในการจัดสรรที่ดินทำกินนะฮะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับทางรักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาออกมายอมรับเลยฮะบอกว่าการออกเอกสารสิทธิ์สปก.เนี่ยมันเกิดความผิดพลาด
อืม
แม้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเองจะเป็นของสปก.ก็ตามแต่จุดที่มีการไปปักหมุดเนี่ย
ในการที่จะจัดที่ดินให้กับเกษตรกรเนี่ย
ยังเป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์นะครับ
จะต้องเป็นแปลงที่ดินที่มีการทำประโยชน์แล้ว
ไม่มีการมีเจอร่องรอยของการทำประโยชน์ดังนั้นจุดตรงนี้เองเนี่ยไม่สามารถออกสปก.ได้เพราะว่ามันผิดระเบียบ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับสปกก็ตรวจสอบก็จะได้ดำเนินการเพิกถอน การจัดที่ดินดังกล่าวตามขั้นตอนของระเบียบ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและจะมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
ทีนี้ในส่วนที่สามนะครับที่จะขอนำเรียนก็คือว่า หากว่าตรวจสอบออกมาแล้ว การจัดที่ดินดังกล่าว ไม่ถูกต้องตามระเบียบครับการจัดที่ดินจะต้องมีร่องรอยการทำประโยชน์ครับท่านอันนี้ผมพูดข้อเท็จจริงในใน ในการที่จะจัดที่ดินให้กับเกษตรกรเนี่ย จะต้องเป็นแปลงที่ดินที่มีการทำประโยชน์แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับสปกก็ตรวจสอบก็จะได้ดำเนินการเพิกถอนการจัดที่ดินดังกล่าวตามขั้นตอนของระเบียบนะครับ ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วนะครับ
เนี่ยก็คือสปก.โคราชออกมายอมรับความผิดพลาด
ครับ
เรียกว่าห้องประชุมตอนนั้นฮือกันเลยนะคะ
ใช่
ฮือกันเลยว่าโอ้โหมันผิดพลาดแบบนี้ได้ยังไง ทีนี้คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรค่ะ บอกว่าไม่ใช่แค่สปก.โคราชออกมายอมรับว่าออกสปก.ผิดพลาดเท่านั้น
อืม
เรื่องนี้ยังมีหลักฐานว่าคณะกรรมการวันแมปเนี่ยทำหนังสือเตือนสปก.ไปแล้ว บอกแนวเขตที่คุณไปปักหมุดเนี่ยมันผิดสปก.ทำหนังสือตอบกลับมาชัดเจนว่าอยู่ในเขตอุทยานและสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้น
อืม
ดังนั้นในมุมคุณชัยวัฒน์บอกว่าไม่ยอมรับแผนที่ของกรมแผนที่ทหารนะคะ เว้นแต่จะมีการประกาศวันแมปออกมา เพราะพื้นที่ดังกล่าวก็ยังยืนยันว่าเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณชัยวัฒน์ยืนยันเรื่องนี้จะสู้ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่มี ทั้งอะไรบ้าง หมุดแนวเขต แผนที่ถนนรอบแนวเขต ที่ใช้งบประมาณสร้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ถ้าไม่ได้ข้อยุติไปเจอกันที่ศาลค่ะ
ของกรมพัฒนาที่ดินที่บอกว่าการจำแนกออกให้สปกเนี่ย มีหลักหมุดไหม นะครับไม่ใช่ขีดบนกระดาษแล้วบอกว่าใช่นะครับของผมมีหมุดมีแผนที่มีงบประมาณมีถนนรอบแนวเขตอุทยานใช้ งบประมาณตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับ แต่กรมพัฒนาที่ดินแล้วจำแนกออกมาให้สปก.เนี่ยขีดในกระดาษอ่ะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้องอ่ะ ก็ใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันว่า ของใครที่น่าจะเชื่อถือมากที่สุดนะครับเจอที่ศาลครับทั้งหมดนะครับวันนี้เราต้องเดินหน้าสู้พร้อมกันเพราะว่าสปก.ที่ออกมาเนี่ยผู้ครอบครองเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นนักการเมืองผู้ลงทุนมีนักลงทุนต่างๆซึ่งไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากไร้หรือไม่มีที่ทำกินจริงๆนะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับนายชัยวัฒน์นะฮะจะมีการนัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่นะครับตอนช่วงประมาณสัก สิบโมงเช้าเพื่อไปดูเลยครับว่าเขตอุทยานแห่งชาติตรงไหนเนี่ยมีไม่ชอบด้วยกฎหมายบ้างและที่ดินตอนนี้เนี่ยไปอยู่ในมือของใครเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความสบายใจนะฮะว่าจะได้ที่ดินทำกินจากสปก.ด้วยความสุจริตใจจริงๆและคณะกรรมคณะทำงานสปก.ครับมองเห็นผู้ยากไร้จริงๆนะฮะโดยที่ไม่ใช่การฉวยโอกาสแบบนี้ในการที่จะหาประโยชน์ให้กับคนที่มีอำนาจหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากไร้นะครับในขณะเดียวกันครับนายอภิชาตินะครับประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึงนายรังสีมันโรมนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่จบนะตามที่ผู้กองธรรมนัสเนี่ยมีการแถลงไว้ก่อนหน้านี้ถ้าเรื่องนี้เนี่ยจะสิ้นสุดจริงๆคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินั้นต้องส่งครม.เนี่ยไปรับรองแผนที่วันแมปตามกระบวนการก่อนที่จะมีการชี้ชัดได้นะฮะซึ่งก็พยายามที่จะรับฟังทุกด้านครับให้รอบด้านมากยิ่งขึ้นและตอนนี้สปก.จังหวัดเนี่ยยอมรับผิดแล้วนะฮะว่ามีการออกสปก.เป็นไปโดยมิชอบเดี๋ยวหลังจากนี้ครับจะต้องมีการไปดูนะฮะว่าคนที่ได้สิทธิ์สปก.ไปในพื้นที่ดังกล่าวตรงนี้เนี่ยเป็นใครกันแน่เป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นชาวบ้านซึ่งตอนนี้เดี๋ยวขอไต่สวนเพิ่มเติมก่อนนะครับและทางสปก.โคราชนั้นจะมีการส่งข้อมูลเหล่านี้มาให้และในวันที่ สี่ มีนาคมครับทางกรรมาธิการจะมีการลงพื้นที่เพื่อไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านด้วยตนเองด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันนายกเศรษฐาครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีที่นายชัยวัฒน์เนี่ยไม่ยอมรับแผนที่ทหารซึ่งนายกบอกว่าเรื่องนี้ก็โอเคไม่ยอมรับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทางปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยเป็นคนไปเคลียร์ในเรื่องนี้เองและทุกอย่างนั้นย้ำว่าจะต้องยึดมั่นตามหลักของกฎหมายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะ สปก.จะช่วยเหลือผู้ยากไร้ แต่ถ้าเกิดว่ากลายเป็นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนแบบนี้
ใช่
มันก็ไม่สมควรนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ครับ